สวัสดีครับ ผมตั้งกองจือสงฮวงจุ้ยดวงจีนครับ ส่วนใหญ่นะเขาบอกว่า เราจะหาบ้านที่มีถนนโค้งๆหน้าบ้านเนี่ยดีนะ ใช่ แต่เราต้องดูว่าโค้งเนี่ยเป็นโค้งกว้างหรือโค้งแคบ ถ้าเป็นโค้งแคบนะ แคบมากความโค้งนะ แคบมากอันนี้กลับไม่ดี อันนี้เรียกว่ากิ๊กวังเก๊กแบบนี้นะทำอะไร ค้าขายไม่ขึ้น คุณสังเกตได้ไหมที่ทางโค้งเนี่ยเบ็ดเดียวก็โค้งไปแล้ว โค้งแคบ ส่วนใหญ่ครับค้าขายไม่ขึ้น คุณสังเกตดู เพราะนั้น เราจะไปเซ็งร้านซื้อร้านที่ว่าจะอยู่ใน บ้านที่ โค้งและแคบ นะครับส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นครับ